ตำกล้วยพี่น้องตำกล้วย ตำกล้วยเด้อพี่น้องเด้อตำกล้วย ใส่น้ำตาลลงไป ตำกล้วย ใส่มะขามอ่อนลงไปครับ มะขามอ่อน มะขามอ่อนครับ มีบางย่อมสีอยู่ตัวนี้เป็นมะขามครับ มะขามอ่อน ใส่ได้คือกัน กล้วย ใส่มะขามอ่อนแล้วก็ใส่กล้วย ครับตำกล้วยครับ ใส่กล้วยไป นะครับตำกัน ปูดอง ใส่เกลือมะเขือคืนครับ ใส่หลายครับเสียบครับเกลือเราครับ ใส่ตะไคร้นะครับ ตำกล้วยต้องใส่ตะไคร้ครับ น้ำปลาร้าครับ ผงชูรสครับ น้ำปลาครับ
ครับสวัสดีครับผมบ่าวอุ๊อินดี้มาอีกแล้วครับ มื้อนี้มีเมนูเด็ดครับ จักเด็ดบ่เด็ดแหละครับแต่ว่าหาก มื้อนี้มีกล้วยครับตำกล้วยเขาเอิ้นกล้วยกล้วยตานีบ่ หรือกล้วยอิหยัง บ่ฮู้อะแต่กล้วยมันตำได้ครับกล้วยตำครับ มาตำกล้วยครับ ใส่ปูนา กับ บักเขือเหลือง ใส่ตะไคร้พร้อมมาครับ คารวะ FC จัก จอกก่อนครับ แก้วแตกอีกแล้ว แตกดูครับสิได้ ใส่แก้วพลาสติกคารวะ FC อยู่แล้วครับแก้วแตกดุ มา คารวะ FC หนึ่งจอกครับดื่ม คือเก่าพี่น้องคือเก่า มา โซยกันเลยโซยกันเลยครับ ตำกล้วยครับ ใส่บักพริกแห้งครับหอม บ่ได้กินโดนแล้วครับ กินตำกล้วยเขาว่ามันต้องไอเลย มันต้องสมัครต้องไอครับ ตำกล้วยครับ แซ่บ โดนๆกินเทื่อ ตำใส่ปูนา มันต้องเป็นกล้วยตานีนะครับมันจั่งแซ่บ ตำใส่มะขามอ่อน ใส่บักยมก็แซ่บครับ ปูนา จัดไป กินตำกล้วยมันต้องมีไอครับ เจ้าว่าเป็นน้ำหยัง เป็นน้ำกล้วยหรือเป็นน้ำหยัง นะครับ ก้ามปู หามาตำมึงนะครับ ตำกล้วย ใส่บักเขือคืนหรือบักเขือเหลืองนะครับจั่งเข้ากัน ว้าเผ็ด พริกแห้งนี่มันเผ็ด ครับ เอาไว้ให้ คนอยู่หลังไมค์นำเนี่ย ครับ แซ่บครับตำกล้วย กินได้ส่ำนี้นะครับ กินหลายบ่ได้ แซ่บอยู่ เผ็ด มา อีกจักคำก่อนพี่น้องแซ่บอยู่ อ่ะ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับ หาแนวยังมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่ง นะครับ กล้วย ตานีครับ เผ็ดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe บ่าวอุ๊อินดี้นะครับผมสวัสดีครับ